สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เราพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้นะคะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือเรียนนะคะ วิทยาการคำนวณนะคะป.4 ของนักเรียนขึ้นมาเลยนะคะ และให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะของนักเรียนนะคะ ไปหน้าที่ 2 และหน้าที่ 3 นะคะ เรามาหยุดกันก่อนนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นคำชี้แจงนะคะ เกี่ยวข้องกับนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ นั่นก็คือขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหานะคะ ขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะ ปัญหาต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ รอบตัวของนักเรียนนะคะ เขาเรียกว่าปัญหาทั้งสิ้นนะคะ แต่อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหานะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ นักเรียนนะคะดูนะคะ จากสถานการณ์นะคะที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นสถานการณ์ของนะคะชั้นเรียนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีนักเรียนเนี่ยกำลังปรึกษาพูดคุยกันนะคะว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับโจทย์ที่ได้มาตรงนี้นะคะ และนะคะสังเกตดีๆนะคะ มันมีเครื่องหมายสีแดงๆ เขาเรียกว่าเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถามนะคะ ตรงนี้แต่ใบ้ว่าเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ผู้หญิงคนนี้เสนอความคิดเห็นว่า ในตารางช่องนี้มีเครื่องหมายคำถาม ควรจะใส่รูปอะไรดีนะ นี่เขากำลังทำอะไร ใช้วิธีการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ส่วนผู้ชายสองคนนี้นะคะ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ แต่เขาน่าจะปรึกษากันเนาะ และนักเรียนมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ พี่ไฟนะคะ เขาให้นะคะเหตุผลว่าเพื่อนๆคิดว่าควรจะใส่รูปอะไรในตารางที่มีเครื่องหมาย question mark เพราะอะไรจึงใส่รูปภาพนี้ อ้าว เรากลับไปดูในตารางนิดนึงนะคะ เราจะใส่เครื่องหมายอะไรดีล่ะคะในช่องนี้ เราใส่วงกลมได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่น่าจะได้ใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้ทำไมคะ ไม่ได้ระบุไว้นะคะว่าจะต้องใส่เครื่องหมาย เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ แต่เขาทิ้งท้ายว่าตรงนี้แหละค่ะนักเรียนคะที่เราจะช่วยนะคะแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ นั่นก็คือ มันก็คือขั้นตอนหรือ วิธีการแก้ปัญหาที่เราจะต้องหาคำตอบนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะ นักเรียนก็มาดูกันในหน้าที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนนะคะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะกันก่อนนะคะ ว่าความหมายของมันคืออะไรนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะก็คือการใช้เหตุผลนะคะกฎเกณฑ์นะคะหรือว่าเงื่อนไขนะคะที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะหรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหา นะคะ ตรงนี้นะคะคุณครูจะอธิบายขยายความนิดนึงนะคะ กฎหรือว่ากฎเกณฑ์นะคะที่เราเอามาใช้เนี่ยนะคะเชิงตรรกะตรงนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับนะคะต้องได้ผลลัพธ์นะคะ ที่เป็นเชิงตรรกะก็คือสามารถที่ จะได้ผลลัพธ์ที่มันมีความ ถูกต้องความน่าเชื่อถือนะคะหรือที่เราเรียกกันว่ากฎเกณฑ์นะคะหรือว่าการข้อบังคับในการใช้หรือว่าเงื่อนไข นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะนักเรียนนะคะเคยเห็นนะคะกีฬาประเภทฟุตบอลไหมคะ การเล่นฟุตบอลเนี่ยนะคะจะต้องมีผู้เล่นนะคะจำนวนกี่คนนะคะและนะคะต้องมีผู้รักษาประตูไหมนะคะนั่นก็คือกฎนะคะที่เขาบังคับมานะคะ และเมื่อนะคะฝ่ายตรงข้ามยิงนะคะประตูเข้านะคะตรงข้ามกันแล้วนะคะ ฝ่ายใดก็คือฝ่ายที่เป็นผู้ชนะก็คือฝ่ายที่ยิงประตูนะคะเข้าไปในนั้นนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะคือตัวอย่างที่คุณครูยกให้นักเรียนจะได้มองเห็นภาพว่า คำว่านะคะเหตุผลเชิงตรรกะนะคะมันก็คือการหาเหตุผลหรือว่ากฎเกณฑ์เงื่อนไขเข้ามาใช้นะคะเพื่อตรวจสอบความน่าจะเป็นหรือความ สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ มาดูนะคะโจทย์ปัญหานิดนึงนะคะ จากภาพนะคะนักเรียนนะคะนำเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ จากภาพมาพิจารณาได้ดังนี้นะคะ ในข้อที่1เนี่ยนะคะเขาให้นะคะรูปภาพนักเรียนมาอยู่3รูปด้วยกันนะคะ รูปที่1นะคะก็คือรูปเค้ก รูปที่2นะคะคือรูปโดนัทนะคะรูปที่3ก็คือรูปไอศกรีมนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองคิดตามคุณครูนะคะ ในนี้นะคะเงื่อนไขของเขาก็คือให้นักเรียนพิจารณานะคะว่าอะไรนะคะมันหายไปจากในรูปภาพนี้นะ นักเรียนดูนะคะ ในคู่นี้นะคะเมื่อจับคู่กันแล้วนะคะ ก็คืออะไรคะขนมเค้กนะคะ ในส่วนที่2ก็คือ มีสิ่งที่จับคู่กันไหม ไม่มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในเครื่องหมาย question mark เนี่ยตอบได้ทันทีเลยว่าคือโดนัทนะคะก็คือติ๊กถูกก็คือเงื่อนไขให้เลือกนะคะปึ๊บ นี่คือสิ่งนะคะที่หายไปก็คือโดนัทนะคะ เพราะว่าคู่มันไม่มีเนาะ ต่อไปนะคะมาดูไอศครีมมีกี่แท่ง 2 แท่งนะคะ เพราะฉะนั้นไอศครีมเนี่ยมี 2 แท่งแล้วก็คือ พิจารณาดูว่ามันน่าจะ ไม่ใช่นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ เมื่อนักเรียนพิจารณาภาพนะคะ ตรงนี้คือเฉลยนะคะ เขาจะให้นักเรียนเนี่ย วิเคราะห์หรือว่าอ่านนะคะ ว่ารูปภาพนี้นะคะ ที่คุณครูพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ พิจารณาดูภาพนะคะ จะสามารถแบ่งภาพย่อยๆนะคะ ได้เป็น 3 ชุดนะคะ ซึ่งแต่ละชุดทำไมคะ แต่ละชุดทำไมจะประกอบไปด้วยภาพที่เหมือนกัน 2 ภาพ จริงไหม เหมือนกัน อันนี้เหมือนไหมคะ ไม่มีนะคะ มีแค่ภาพเดียว ภาพนี้นะคะ มี 2 ภาพ ได้แก่ชุดที่ 1 คือไอศกรีม นะคะ โทษทีนะคะ คือเค้กนะคะ 2 ชิ้นนะคะ ชุดที่ 2 ก็คือโดนัท แต่มันไม่มีมันหายไปนะคะ ชุดที่ 3 ก็คือไอศกรีมนะคะ ดังนั้นภาพที่หายไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือชุดที่2นะคะ ควรจะเหมือนภาพนะคะ โดนัทนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่หายไปก็คือภาพของโดนัทนั่นเอง ค่ะนะคะ มาดูในข้อที่2กันบ้างนะคะ ในข้อที่2นะคะ รูปภาพที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีข้าวโพดนะคะ มะเขือเทศนะคะ มีแครอทนะคะ มีพริกหวานนะคะ รูปที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเป็นอยู่4รูปด้วยกันนะคะ แต่ทำไมตารางเขาถึงแบ่งแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่านะคะ เขาต้องการให้เราจับคู่กันนะคะ โดยการแบ่งภาพย่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาไล่ดูว่านะคะ สิ่งที่เขาใส่เครื่องหมาย question mark ไว้นะคะ นั่นคือนะคะ เราต้องเติมรูปภาพอะไรลงไปแทน มันถึงจะเป็นชุดนะคะคำสั่ง นักเรียนดูนะคะ เขาให้มาทั้งหมด 4 รูปภาพ แต่มันมีทั้งหมด 8 ช่อง นะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการพิจารณาเลยนะคะว่า ข้าวโพดนะคะ ตรงนี้ที่หายไปน่าจะเป็น อะไรคะ มีมะเขือเทศแล้ว มีแครอทแล้ว ใส่อะไรลงไปคะ พริกหวานนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นพริกหวานนะคะ ใส่ลงไป นะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่1นะคะ 1 2 3 4 นี่คือชุดที่1นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชุดที่2นะคะ ก็คือตรงนี้ นักเรียนดูเลยนะคะ มีพริกหวาน มีมะเขือเทศ มีแครอทแล้วนะคะ อะไรหายไปคะ ข้าวโพดนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมาย question mark ตัวนี้ก็จะเป็นรูปข้าวโพดนะคะที่หายไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือนะคะการเฉลยนะคะการคิดพิจารณาภาพ นะคะจากด้านบนเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาบอกว่านะคะสามารถแบ่งภาพย่อยๆได้เป็น2ชุดนะคะ ซึ่งนะคะแต่ละทำไมคะ แต่ละชุดจะประกอบไปด้วยการเรียงลำดับกัน4ภาพจริงๆด้วยนะคะได้แก่นะคะข้าวโพดพริกหวาน อะไรคะมะเขือเทศแล้วก็แครอทนะคะเพราะฉะนั้นชุดที่1ภาพที่หายไปนะคะในเครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะคะก็คือพริกหวานนั่นเองนะคะ ถูกต้องเลยนะคะและชุดที่2นะคะที่ภาพมันหายไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือข้าวโพดนะคะ นั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะสำหรับนะคะเรื่องขั้นตอนการแก้ปัญหาของเรานะคะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดนะคะเชิงเหตุผล เชิงตรรกะของนักเรียนขึ้นมานะคะจะอยู่ในหน้าที่3นะคะ นักเรียนดูนะคะ วิธีการทำนะคะ วันนี้นะคะเหตุผลเชิงตรรกะของเรานะคะก็จะอยู่ในเรื่องของการพิจารณานะคะ เราจะใช้เกณฑ์การตัดสินหรือว่ากฎเกณฑ์ก็คือเรื่องของการพิจารณาจากภาพมาใช้นะคะ คุณครูจะช่วยนักเรียนทำนะคะ1ข้อนะคะเดี๋ยวข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นักเรียนนะคะต้องพิจารณาเองนะและนักเรียนลงมือทำนะคะจากนั้นให้นักเรียนนะคะถ่ายรูปภาพนะคะแล้วก็แคป เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ นักเรียนดูข้อ1นะคะตอนนี้นะคะเขามีรูปภาพให้นักเรียนมาทั้งหมดกี่ช่องคะ มีทั้งหมดอยู่6ช่องด้วยกันใช่ไหมคะ ใน6ช่องนี้มีทั้งหมดรูปภาพกี่รูปภาพคะ นักเรียนดูเลยนะคะ มันมีทั้งหมดอยู่3นะคะภาพด้วยกันนะคะนั่นก็คือมีพิมพ์ดีดนะคะ มีโน้ตบุ๊กนะคะและก็มีจอคอมพิวเตอร์นะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนดูนะคะว่าตำแหน่งที่ถูกจัดเรียงที่มันหายไปนะคะตรงนี้จะแบ่งเป็นกี่ชุดคะ แบ่งย่อยเป็น2ชุดเพราะฉะนั้น อะไรเอ่ยที่มันหายไปนะคะนักเรียนก็ดูจากเฉลยของครูในข้อแรกเลยนะคะ และข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5